นี่พวกเรานี่ปฏิบัติอยากได้สมาธิอยากได้ฌานอยากได้ญาณก็ไม่ได้ว่านะมันต้องผ่านจุดนี้ถ้าไม่ผ่านจุดนี้มันก็จะรู้ได้ยังไงว่านี่คือสมาธินี่คือฌานนี่คือญาณ มันต้องผ่านที่ถ้าไม่ผ่านก็จะเอาอะไรมาคุยเอ้ยมามามาเทศสู่กันฟังและจะปฏิบัติ แหวกแนวไปแบบไหน ถ้าไม่ผ่านสมาธิ จะบอกว่าใช้ปัญญาเลยใช้ปัญญาเลยมันใช้ยังไงล่ะใช้ปัญญา เมื่อไม่มีสมาธิใจมันไม่ตั้งมั่นจิตไม่ไม่ตั้ง มั่นมันจะใช้ปัญญาได้ยังไง นั่น มันจะเข้าสู่เพศบรรพชิตบรรพชามันก็ไม่ได้เพราะใจมันออกใจมันถอน ใจมันไม่เอาใจมันไม่สู้ แล้วจะใช้ปัญญาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลใช้ปัญญาไงมันไม่มีนี่ไม่มีในหลักคำสอนนี่ ใช่ไหมล่ะเหมือนว่าพาธิยะนั้นก็มีสมาธิมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายภพหลายชาติได้สมาธิจนตายขาดเขานั่นพระพาธิยะนั่น นั่นพอตายแล้วก็จุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่เทวโลก ขึ้นเทวโลกด้วยสมาธิ ด้วยจิตที่ตั้งมั่น เห็นไหมล่ะอันนี้เวลาที่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ก็หมดบุญตอนนั้น ก็อาศัยไอ้สมาธิที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วตั้งแต่ในอดีตเหลือปัญญาเพียงนิดหนึ่ง ฟังธรรมพุทธเจ้า ไม่กี่บทไม่กี่บาทพุทธเจ้าสอนปัญญา ชำระกิเลสเตะผีโค่นอวิชชาปั๊บเนี่ยพระพาธิยะก็สำเร็จมรรคผลปฏิภาณเห็นไหมก็สมาธิเต็มมาแล้วนี่ นี่ได้พวกเรานี่ไม่รู้จักสมาธิไหมล่ะ นั่นเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้ยจะไปทำสมาธินะเดี๋ยวจะเป็นสมาธิหัวต่อนะรู้ได้ยังไงว่าสมาธิหัวต่อ พุทธเจ้านี่ทรงรูปฌานอรูปฌาน อครกดาบทอารัลดาบทดูสิ ขนาดไหน ก็ต้องเอาสมาธิเอาฌานเอาญาณตัวนั้นมาประกอบกับการทำจิตภาวนา จึงจะทราบว่าสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติมานั้นมันไม่ถูกต้องจริง จู่ๆก็จะบอกว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าดีไม่ดียังไง เหมือนที่กินอาหารนี่อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่ทราบก็บอกว่าอาหารนี่ไม่อร่อยเลยอ่ะเพราะไม่เคยกินสักที นั่นการทำจิตภาวนาก็เช่นเดียวกัน มันก็ต้องรู้สภาวะทั้งหมดในสมาธินี่ก็นิกะนะเออนี่อุปจาระนี่อัปปนานะอันนี้ดับพันโลกนะอ่าอันนี้ดวงใหญ่นะมันก็ต้องรู้ที่นั่นเวลานี้ไอ้เวลานี้เราติดอะไรอยู่นั่น ติดจุดต่ำอยู่เราก็ทราบเอาจิตบริสุทธิ์เราก็ทราบอะไรคือจิตบริสุทธิ์เราก็ทราบมันเวลาที่โค่นบริสุทธิ์เป็นไงมันก็ต้องทราบนี่เห็นไหมล่ะมันก็ต้องทราบมันก็ต้องรู้ที่แล้วจะบอกว่าครูบาอาจารย์ให้คะแนนผมนะว่าผมนี่เข้าสู่กระแสธรรมแล้วทรงมรรคทรงผลแล้วว่างี้นะพอเราถามกันเอ้าเราคุยกันเอ้าเป็นยังไงล่ะเวลาที่มันทรงมรรคทรงผลเวลามันพลิกสัญญามันเป็นยังไงล่ะเราว่าเออเวลาค้นวิชาเป็นยังไงเวลาที่เดินมรรคไปแล้วมรรคไปแล้วที่มันพลิกสัญญาจากโลกียะเข้าสู่โลกุตระมันเป็นยังไงเราถามปั๊บผมไม่รู้อ้าวไม่รู้แล้วใครจะรู้สันทิฏฐิโกในการรู้อย่างนี้เองเข้าใจยังนั่นคนไม่รู้จริง เอาสัญญาจำได้หมายรู้มาพูด เอาสัญญาจำได้หมายรู้มาเทศ ได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ได้ศึกษาตามตำรับตำราแล้วก็จดจำ เอามาพูดเอามาเทศนาสั่งสอนแต่ตัวเองไม่รู้ ที่เทศไปก็ไม่ทราบว่าเป็น ยังไงสมาธิเป็นยังไงก็ไม่ทราบอะไรคือสมาธินั่นอะไรคือไอคณิกะอะไรคืออุปจาระอะไรคืออัปปนานั่นอะไรคือดับทั้งโลกอะไรคือรวมใหญ่นั่นไม่ทราบอะไรคือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่อะไรคือนิโรธสมาบัติมันต้องผ่านที่ นั่นมันจะเข้าไปจุดนั้นโดยที่ไม่รู้เป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่รู้ก็แสดงว่าพวกเธอขาดสติ เมื่อขาดสติแล้วสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นนั่นเป็นนี้จึงเป็นโมฆะ เพราะสติเท่านั้นเป็นตัวตัดสินปัญหา ยืนเดินนั่งนอนผู้คิดถึงธรรมผู้มีสติเท่านั้นเป็นเอกเป็นหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ถูกต้องดีงามนะ อย่างอื่นไม่จำเป็น สติยิ่งมากยิ่งดีอย่างอื่นแทบไม่จำเป็น ลองคิดดู นั่นแหละสัมมาสติ ต้องเอาสติตัวนี้อยู่ตลอดตลอดสมัยก่อนก็ พวกเรานี่ก็สติมันก็หลงหลงลืมใช่ไหมล่ะอ่าก็คิดไปนึกตึกตามไปก็เพลินไปเพลินไปสติไม่ทันมัน โน่นไปสร้างก่อภพก่อชาติทางทางไหนไม่ทราบเฮ้ยพอลึกได้ขึ้นมาใหม่แต่ก็ยังดี ฝึกไปบ่อยฝึกไปฝึกมาจากสติที่อยู่โน่นอยู่กรุงเทพนั่นนะมันก็ค่อยหดตัวเข้ามาอยู่โคราชไล่เข้ามาไล่เข้ามาอยู่ขอนแก่นมันก็ล่นเข้ามาล่นเข้ามาจนถึงบึงกาฬทำนองนั้นนี่สติมันต้องหดตัวเข้ามางั้นหดตัวเข้ามางั้นพอสมัยก่อนนี้คนขาดสติหรือสติอ่อนเนี่ยความคิดมันจะฟุ้งซ่าน เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคสารพัดโรคแล้ว เพราะขาดสติแต่ถ้าสติดีแล้วจะเป็นโรคอะไร นั่นเพราะสติตัวเดียวเป็นยาวิเศษที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเพราะสัมมาสติ เข้าใจอย่าง สติตัวเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ เวลาเราฝึก เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระทำจิตภาวนาก็เพื่อสติ ไม่ได้เพื่อสิ่งอื่น เพื่อสติตัวเดียวเพราะสติตัวนี้ เป็นองค์ตรัสรู้ ต้องรู้ที่ ว่าเดี๋ยวนี้กิเลสยัง และกิเลสสิ้น ถ้าไม่รู้ก็จะเป็นพระอริยบุคคลได้ยังไงครูบาอาจารย์บอกว่าเออเธอนี้เข้าสู่กระแสธรรมแล้วนะเออเธอนี้สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลแล้วนะก็ดีใจตบมือพือผ้าโง่ไหม นั่น ครูบาอาจารย์จะบอกกล่าวไม่ได้ เพราะเป็นสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง นั่นแม้แต่พระ รูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลนี่ถึงทำชั้นสูงลองคิดดูดิ ทำชั้นนั้นเป็นทำชั้นสูงสุดแล้วกำลังติดอยู่ในจุดในต่อมจิตบริสุทธิ์ทำนองนั้นแหละ ก็ยังไม่ทราบว่าสิ่งนี้คืออะไรจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าสิ่งนี้คืออะไรพระเจ้าข้า ว่าฝนตกพอดีไงฝนตกแล้วก็ไหลตาม ไอ้นั่นน่ะลงหลังคาลงตรงพื้นก็เกิดเป็นฟองเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดดับเกิดดับ มองดูแค่นั้นแหละโอ้สิ้นสงสัย มันจะมีอะไรที่สิ่งที่รู้อยู่เดี๋ยวนี้มันก็มีแต่เกิดกับดับชั่วก็ดับดีก็ดับ ไม่ชั่วก็ดับ หมายถึงกุศลธรรมาอกุศลธรรมาพยากตาธรรมา นั่นฝ่ายที่เป็นบุญ ก็เกิดก็ดับ ฝ่ายที่เป็นบาปก็เกิดก็ดับ ฝ่ายที่ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปก็เกิดก็ดับ นี่เรียกว่าสเพธรรมานัตตาไง อย่างนั้นเราจะไปยึดสิ่งนี้ไม่ได้ มันก็มีแต่เกิดกับดับนั่นน่ะพระรูปนั้นเขาทรงมรรคทรงผลกลับกุฏิ ไม่ถามพระพุทธเจ้า ลองคิดดู